สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิงอุปกรณ์นะครับ ที่เตรียมไว้ ถ้าลงบักอื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เตรียมได้แต่อุปกรณ์ครับ ฝนมันตก ดินยังแฉะอยู่นะครับนี่ ก็เลยพา มาเตรียม อุปกรณ์ไว้นะครับ สินค้าที่ได้สั่งนะครับจาก Lazada นะครับก็ส่งมา ถึงแล้วนะครับ ก็เลยมาลองให้เบิ่งนะครับ การเตรียมก็จะมี เมล็ดพันธุ์นะครับแรกๆคือหนึ่งเมล็ดพันธุ์ เป็นของสีเมืองทองใหญ่นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ สี่ป๋องนะครับ แล้วก็ ดินนะครับ ดิน พีทมอส คาร์ดแมนนะครับนี่ตัวนี้ สอบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แถวบ้านนะครับนี่ ตัวนี้สอบน้อยนะครับ สอบน้อย สอบใหญ่มันจะแปดร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้อาจพันแล้วบ่จ๊ะครับ <laughs> ราคาขึ้นเร็วๆนะครับ ปีกายนี่ซื้ออยู่สามร้อยห้าเอ้ยสามร้อยแปดสิบนะครับ ปีนี้ขึ้นราคา แล้วก็มีว่าวน้ำหยดนะครับ พอดีลืมนะครับลืมมือใหม่ต้องมีแผงเพาะกล้านำนะครับนี่ เมื่อไหร่ลืมขึ้นพอนะครับ เดี๋ยวหยอดมาเบิ่งตัวนี้ นี่นะครับไอ้ที่สวนที่ใส่แผงตัวนี้นะครับนี่ แผงสี่เหลี่ยมนะครับ แผงเหลี่ยมรอยสี่หลุมนะครับนี่ มันจะประหยัดดินนะครับ แผงแบบนี้ ตัวนี้ก็ประหยัดโพดนะครับ <laughs> ตัวนี้บ่เหมาะสำหรับไอ้เอามาเพาะบักอือนะครับ เพราะว่า หลุมมันหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันสองร้อยกว่าหลุมนะครับ ไอ้ตัวนี้เอามากาบักเขือเทศนะครับนี่ ซื้อมากาบักเขือเทศ เป็นแผงเก่านะครับเอามามาเอามาให้เบิ่งตัวอย่างนะครับนี่ ให้ให้ซื้ออยู่ แผงลอยสี่หลุมนะครับ ประหยัดดินใส่อนาไนนะครับนี่ กาอนาไน ถ้าถ้าบอกกลมนะครับบอกกลมนี่ ต้องกาสองในนะครับ พอดี ส่วนมากถ้าถ้าซื้อบอกกลมนี่สิซื้อมากาสองเมล็ดนะครับ ถ้าบอกเหลี่ยมนี่กาสองในมันก็ บ่ค่อย ดีปานใดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหน่อยนะครับรูมันหน่อย มันจะ ไอ้ระยะต้นเขามันมันไกลกันโผลครับวันนี้ เวลาที่มันขึ้นนะครับต้นต้นมันสีสูงนะครับต้นมันสียาว เวลาเอาไปปลูกนี่ บ่ทันได้ไปปลูกซ้ำนะครับไอ้มันขึ้นมาซ้ำหนึ่งนี่มันจะล้มนะครับ มันจะ มันหญ้าแห้งมันก็ล้มนะครับบัดนี้ มันอัว เพราะว่าดินคาดแม่งนี่เขาสิงามนะครับ มันสิเฮ็ดให้อัวได้นะครับ ในหนึ่งพอดีนะครับนี่ นี่แหละครับมือใหม่ให้ซื้อ ซื้อแผงแบบนี้นะครับนี่แผงเพาะแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ย้อนไป กลับหมองเก่าอีกนะครับบัดนี้ <laughs> การเตรียมก็คือหนึ่ง เมล็ดพันธุ์นะครับ นี่เตรียมไว้เพาะกล้า แล้วก็ต้องมียานะครับ ยานี้ เป็นสตาร์เกิลจีนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบเม็ดนะครับ ชื่อสามัญก็ไดโนทีฟูแรนนะครับ ไอตัวนี้ก็คือร่องก้นหลุมนะครับก่อนปลูก ตัวนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ผู้มักโรย ไอ ในถาดก็ได้นะครับ หรือมัก ใส่คือผมก็ได้นะครับ แต่ว่าก็สิปวดขาแน่นะครับ <laughs> เฮ็ดไปแน่มันก็ต้องมันก็ต้องปวดขานะครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ร่องก้นหลุม แล้วก็เตรียมเตรียมยาพวกนี้ไว้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นยาสีดนึ่งมีขาวนะครับ อะซิทามีฟลิกนะครับนี่ ตัวนี้สีนึ่งมีขาว ตัวนี้ขาเพียไฟนะครับอิมิดาคอฟิต สองตัวนี้นะครับต้องมีเพราะว่า เวลาปลูกเกิดมาแล้วนะครับ มันต้องพ่นพวกมิ่งมีขาวเพียไฟ บ่มีก็ต้องป้องกันไว้นะครับ นี่ต้องเตรียมไว้นะครับสองตัวยานี่ แล้วก็หนึ่ง ยาโรคก็ดีนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนมันจะเป็นโรคนำ ของไอ้คาเบนาซิมนะครับ แล้วก็ช่วงปลูกแล้วนะครับบัดนี้ ปลูกแล้วก็ต้องเตรียมสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดก็ต้องมีท่อ พี วี ซี นะครับ ตัวนี้มันเป็นท่อนิ้วนิ้วครึ่งนะครับนี่หนึ่งจุดห้า ท่อแล้วแต่ผู้จะใส่นะครับใส่สองนิ้วสามนิ้วก็แล้วแต่ ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก เจาะนะครับ ดอกเจาะใส่หัวน้ำหยด ตัวนี้เป็น สวรรค์ นะครับนี่ สวรรค์ไหลสายสวรรค์ใส่ ไอ แบตเตอรี่นะครับ เริ่มบอกนะครับนี่ยาตัวนี้ตั้งแต่บักแตงคนนะครับนี่ ย่างแบบลายเลยนะครับสีดบักแตงไป บ่เปลืองยานะครับ นี่เป็น วาล์วน้ำนะครับ ที่ผมสั่งมาจากลาซาด้านี่ครับซื้อร้านเพิ่น ให้เบิ้งตรงนี้นะครับ เขาจะถ่ายภาพไว้อยู่ หลายภาพนะครับ บางร้านให้เบิ้งตัวนี้ ความหนาของเขานี่นะครับ ถ้ามันบางนะครับ เวลามันโดนแดดนะครับ เวลาบิดนี่ เวลาปิดเปิดนะครับ มันจะหักตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ นี่ครับนี่มันสิหักแบบนี้ ถ้ามันหักแบบนี้มันก็ปิดเปิดบ่ได้นะครับนี่เพราะว่ามันบางนะครับมันน้อย ต้องให้หา หนาตัวนี้ใหญ่ๆนะครับบ่แม่นว่าหนานี่ใหญ่นะครับ หนานี้นะครับให้มันใหญ่ๆนี่ นี่ครับแบบหนึ่ง ตัวนี้ทางร้านเพิ่นแถมมาให้นะครับ นี่ครับหนาๆนะ ตัวนี้หัวน้ำหยดสิบหกมิลนะครับ ตัวนี้ลูกยางนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะให้เบิ่งตัวนี้เป็น ขอต่อตรงนะครับถ้าสายน้ำมันบ่ถึงหรือว่ามันขาดนะครับ แล้วก็ปาดต่อเอานะครับแต่ว่าแบบนี้ ก็ ราคาถูกนะครับ ก็ซอยได้หลายเติบนะครับ ถ้าราคาแพงมันจะเป็นไอ เป็นแบบเกลียวนี่นะครับมันจะบ่มีวาล์วตรงนี้มันจะเป็น แบบนี้สองทางนะครับสองด่านเลย เดี๋ยวผมจะเจาะไอ้ทดลองให้เบิ่งนะครับ วันนี้พามาเตรียมแล้วก็มาเจาะนะครับมาเจาะทอ เดี๋ยวผมตั้งกล่องก่อนนะครับ งั้นครับ แบตประกอบ ตัวนี้สวรรค์เก้าสิบเก้าโวลต์นะครับนี่ แบตของเขานะครับนี่ ใส่ดอกสิบหกมิลนะครับถ้าสายน้ำพุ่งใส่ยี่สิบมิลนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับดอกเขา ตัวนี้มันก็จะดันได้ ท่อแป๊บออกมานะครับ นะครับ เราก็เอา ของโทรศัพท์เป็นไรไป ล็อกไปถือข้างตัวนี้ ครับ กดลงไปนะครับนี่ รุดพอดอก ดอกก็รุดพอดอก หัวนี้ตัวนี้ นะครับ ถ้าแบบนี้มันจะกลมงามนะครับเนี่ย บางก็เอาลูกยางดันใส่นะครับอันนี้ ลูกยางใส่นะครับ กะ เจาะไปตาม ระยะนะครับ ต้องการระระยะที่เท่าใดก็ เจาะเลยได้เลยนะครับ ถ้าสองเมตรก็คือ เจาะสองเมตรนะครับวัดไป ตัวนี้ถ้ามีน้ำมันนะครับไอ้ให้เอาน้ำมันชโลมจักหน่อยนะครับเพราะว่าลูกยางเขาจังบ่ขาดนะครับ นี่ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ถ้ากดลงตรงๆมันจะบ่เข้านะครับ กดลงตรงบ่เข้าให้เอียงๆจักหน่อยนะครับเอียงๆครับเอียงให้มันเข้าด้านหนึ่งนะครับนี่ ก็ค่อย กดลงไปนะครับ เพราะว่าถ้ากดเขาเลยนี่ มันจะเฮ็ดให้ลูกยาง ให้ให้ขอบตัวนี้มันขาดนะครับ นี่มองมองนี้นะครับนี่ นี่ครับมองนี้มันสิขาดถ้ากดเขาเลย ให้เอียงให้เอียงจักหน่อยนะครับ เอียงให้มันเข้าด้านหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับอยู่ดีขนาด ครับ ตัวนี้ก็ปิดเปิดวาล์วนะครับนี่ นะครับ
แน่
ไอ้เนี่ย ลง YouTube
ก็ เอารถไปลากอันนี้รถเรือไปเนี่ย
รถไปเอาไผ่
บอกว่าส่งของ
<laughs>
เรียนเลี้ยวเข้าไปจังได้ ว่า บอกว่าท่านงวกมาใส่แลนวืบลงไปเดินนั่นอีไล่พอดีเลยปึ๊บเลย
รถติด
ขึ้นมาบ่ได้
รถติด รถติดลม
หัวว่า เออ
สุกก็บ่คืน
ก็บอกผมเนี่ยบอกใจบ่ได้ติดกับเบื้องอยู่เนาะงวกไปเฮ็ดแต่เพิ่นสิมาส่งของ
นี่แหละครับ
บับเขา
ปลูกหยังล่ะปีนี้
พอดีไอ้มื้อนี้มาลงให้เบิ่ง
ว่าได้ปลูกหยังดอก
ซ้ำนี่นะครับไอ้เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับสำหรับผู้ที่
เขา
สิปลูกนะครับ เดี๋ยวหลังวิดฝนช่วงกาเมล็ดนะครับ เดี๋ยวลงให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวสิเอารถไถไป ออกงานกัน <laughs>